เพลงบอกเป็นการละเล่นอย่างหนึ่งของชาวปักษ์ใต้บริเวณภาคใต้ตอนบนและตอนกลาง ได้แก่ ชุมพร สุราษฎร์ นครศรีธรรมราช ตรัง และสงขลา ซึ่งนิยมเล่นกันแพร่หลายที่สุดในวันสงกรานต์ เพื่อเป็นการบอกกล่าวประชาชนภาคใต้ได้รู้โดยทั่วว่าวันนี้เป็นวันขึ้นปีใหม่แล้ว ใช้เป็นการบอกเรื่องราวข่าวสารต่างๆ เช่น บอกงานบุญกุศล เพราะในสมัยโบราณคนที่รู้หนังสืออ่านออกเขียนได้มีน้อย กิจการการพิมพ์ก็ไม่แพร่หลายโดยเฉพาะรายละเอียดการเปลี่ยนปี หรือการประกาศสงกรานต์ประจำปี ไม่ได้มีการพิมพ์ปฏิทิน เพลงบอกจะแต่งเป็นบทกลอนมีฉันทาลักษณ์เป็นแบบฉบับของตนเอง ส่วนมากกลอนหนึ่งบทจะประกอบด้วยสี่วรรค สามวรรคแรกจะมีวรรคละหกคำ ส่วนวรรคสุดท้ายจะมีสี่คำ เพลงบอกจะต้องมีลูกคู่คอยรับ ซึ่งเพลงบอกคณะหนึ่งจะมีลูกอย่างน้อยสองคน หรือมากสุดไม่เกินสี่คน เครื่องดนตรีที่ใช้ประกอบการขับร้องเพลงมีสองชนิด คือ ฉิ่งหนึ่งคู่และกรับหนึ่งคู่
ชมให้ความนิยมกัน เพลงบอกขอไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ว่าเอว่าเอ ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพลงบอกขอไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ว่าคอยจะใจ
ปัจจุบันนี้เพลงบอกนอกจากนิยมเล่นกันในวันสงกรานต์แล้ว ยังนิยมเล่นกันในงานสำคัญต่างๆ เช่น งานผูกพันสีมา งานศพ งานบวชนาค งานทำบุญขึ้นบ้านใหม่ งานแห่พระ งานประจำปีของวัด ได้มีการจัดการแข่งขันประชันเพลง
โอ และจะกราบท่าน ผอ. กะที่เราพอรู้
ว่าเอ ว่าเอ ที่เราพอรู้
ถึงได้แปลโนว่าผู้อำนวย
อำนวย
แล้วกะจังแสนสวยเสียครัน
เสียครัน
โนไม่แพ้สุพรรณ